สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูอาหารอินเดียกัน ถ้าวาจาใดไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะครับยังไงเราเริ่มกันเลย ลุงนี่เขาอะไรครับเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เช็ดแค่แล้วเขาใช้โอ้โห โอ้โห มันน่าจะเป็นข้าวเกรียบแหละทรงเนี้ยใช่ปะ โอ้เขามือจกเลยว่ะมือจกเลยว่ะยังไงวะเนี่ย อ๋อจกเจ็ดปุ๊บอ่ะจบแล้วเหรอ ฮะแค่นี้เหรอ อ่ะมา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 เริ่มมาเริ่มมาอ่ะเอามือ กีบมาอ่ะเปิดห่อ ยังไง มือจก มือจกไปสองที สองทีมือจกจับใส่จบ แค่นี้เหรอ อ๋อแปลว่าเขาปรุงมาแล้วไงประเด็นน่ะ Popular street food ว่ะเขาว่าอย่างนั้นว่ะ Popular ว่ะ Popular street food of Bangladesh ว่ะ โอ้โหนะ เออด้วยความเคารพนะ หรือว่าเราใช้ช้อนไหมหรือแบบอะไรยังไงเรานิดนึงไหมมือจกเลยเหรอ อืมเฮ้ยแต่มันก็น่าน่าจะอร่อยหรือเปล่าวะ หรืออร่อยจากที่มือวะเนี่ยไงวะเนี่ย อ๋อมีผักด้วยว่ะ แต่มันเหมือนเป็นข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบปรุงรสปะข้าวเกรียบทอดอ่ะน่าจะข้าวเกรียบทอดแหละทรงเนี้ย อ๋อจ่ายตังค์ปุ๊บยังไงนะแม่งเอามาน้าแม่งจับน้าแม่งจับทั้งมือด้วยนะ แม่งจับทั้งมือจับทั้ง เงินแล้วไงต่อ ไอ้เชี่ยแม่งไม่ล้างมือด้วยเหรอประเด็นน่ะโอ้โหเหี้ยจกไปละยังไง ไอ้เหี้ยจกไปละอ๋อใส่กระดาษจบเลย เนี่ยเหรอ อ๋อแล้วก็แล้วก็จกจกมาต่อแล้วก็มาคนต่ออย่างเงี้ยเหรอ อะไรนะ Bangladeshi street food street food อ๋อ สายจกแหละทรงเนี้ย จกไว้ก่อนนะก็จกไว้ก่อนยังไง ยังไงโอ้โหเชี่ยจกโอ้โหเชี่ย โอ้โหแม่งใส่น้ำบัตรด้วยปะวะหรือไงวะเนี่ย อ๋อพอหมดปุ๊บกูเติม พอหมดปุ๊บกูเติมกูจกกูจกกูใส่น้ำบัตรจบละ อ่ะเปิ๊บอ่ะเมื่อกี้มึงน่าจะสั่งหลายที่แหละทรงเนี้ยยังไงคนคนจก จก จก จกอ่ะใส่น้ำบัตรจบ ผักก็ไม่ใส่ มันไม่ใช่ผักก็ไม่ใส่หรอกตอนเนี้ย มันคืออะไรก่อนตอนเนี้ยเอาบีบมะนาวด้วย อ่ะเชื่อใส่ผักนิดหน่อยแล้วไงต่อ ไม่ล้างมือยัดแค่ไม่ล้างมือทั้งนั้นน่ะไม่มีล้างมือโอ้โหเหี้ยไม่มีล้างมือใดๆทั้งสิ้นน่ะแล้วก็ผสมกับอะไรวะ โอ๊ยขอโทษครับไม่ไม่สุภาพโทษทีโทษทีมันหลุดไปละช่างมันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อ โหน้ำมันไม่เอาอะไรแล้วอะแบบ หยำจุกหยำจุกแล้วแล้ว ใส่น้ำบัตร จบเหรอ ที่อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่กูแกะกูแดกขี้มือมึงเหรอเนี่ยยังไงเนี่ยถ้ากูแดกเนี่ย ไอ้เชี่ยแต่มันก็ไอ้เชี่ยมันน่าจะอร่อยหรือเปล่าวะคิดว่าอร่อยแล้วกันอะอร่อยไว้ก่อนอะ ทรงเนี้ย ยังไง ดึงจกหยำ หยำแล้วใส่น้ำบัตร ไอ้เชี่ยใส่น้ำบัตรทำไมก่อนทำไมไม่ไปล้างมือนะ <laughs> โอ้โหเย้ยปวดหัววะ แม่ง โอ้โหอะไรวะโอ้โหไอ้เชี่ยแล้วควักตังค์มาด้วยควักตังโอ้โหอ่าตัดไปแล้วตัดไปแล้ว อ๋อแปลว่าน้ำมันจะวนลูปอยู่เงี้ยเหรออ๋อมีปรุงรสนิดหน่อยตอนท้าย แล้วไง ไอ้เหี้ยใช้ step เดิมจกหยำจกหยำอ๋อแปลว่ามีแค่นี้เหรอ โอเคครับแชท เอ่อ YouTube Social เอ่ออันนี้อันนี้ inner เด้อ inner ล้วนๆเด้ออย่าอย่าไปว่านะแกนั้นหรือว่าอย่ามาว่าผมนะผมผมใส่ไปเรื่อยนะก็แค่อยากให้สนุกกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมอัดเลยโหผมกำลังมันเลยเดี๋ยวผมอัดต่ออัดต่อไอ้เหี้ยมันจริง ยังไงเดี๋ยวก็เจอคลิปหน้านะครับ